สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับช่องต้าวเบิร์ด เฮาเบิ่งผู้ใดมาส่งเสียงอยู่นี่
ใช่
ผมสิพาเบิ่งผู้ใดมาส่งเสียงอยู่นี่ซั่นดอก อึกอักอึกอักอึกอักอยู่
เนาะ
เยลโล่ โอ้ บ่ได้แท้ ป๊าด ลืมเบิ่ง เขาเจ้านอนนี่เลยตัวเนี่ย
โหลดบ่ไปไสมาไสเลย โหลดคลิปนี่ก็ได้ อารมณ์เสียเหรอ
ประมาณตี 3 ก็ยัง เขาเจ้าก็ยังอยู่อยู่พี่น้อง ซุมเฮ็ดอัน ทีมงานเฮ็ดชุด เจ้านอนนี่เลยว่ะ เจ้าอีหลี สวัสดีอาจารย์ครับ อาจารย์ตื่นเช้าจังเลย
โอ้ ตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้า มาเก็งเลข
อะไรนั่น
ก้อยกุ้ง ลาบเทา
โอ
แล้วก็อ่อม
้
แล้วก็อุปลา
โอ้โห
สูตรจานใจ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
นะ
ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณทำไม ก็ขอบคุณคนทำนี่
เหรอ เหรอ
เออ
เอาขอบคุณคนที่ซื้อเลี้ยงดิ
ของผมไม่ซื้อหรอกอาหารแบบนี้ผมซื้อต้องซื้อเนื้อสิงโต
ห่วย ผู้ใดเอามาฉัน
เอาไปหาบางเสา
โอ้ ว่าแม่นสิเป็นข่อยซะบ่วันนี้
เดี๋ยวตี 5 นี่ เห็นมองไหมนี่ เห็นมองไหม
โอ้
เพิ่งแกะออกจากมอง
ไม่เห็นมองก็เลยมองไม่เห็น
โอ้โหลดคลิปผมคือโหลดช้าแท้ เดี๋ยวไปใส่อันนี้ดีกว่า
บ่แม่นเจ้าบ่ลืมจ่ายค่าเน็ตบ่น้อ
บ่จ่ายทุกวันต้นเดือนขอจ่ายผมจ่าย
แม่นบ่
199นึงเด้
ปกติของเจ้ามันคือปืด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 
แม่นโอเค
จานข่อยมาแล้ว
ต้องปิดเครื่องเปิดใหม่มึงเนาะ
คือเก่า
โหลดคลิปตั้งแต่9 โมง
ต้องเช็คเบิ่งเน็ตใหม่บ่ซั้นก็
เน็ตข่อยใส่
บ้าคันแม่น
เน็ตข่อยใส่199มาหลายปีแล้วเด้
บ่คันแม่นบ่อั่นคันแม่นโทรศัพท์บ่ร้อนบ่หยังก็
บ่ฮ้อนเด้
แสดงว่าปกติอยู่ แต่ก็อาจจะเป็นนำ
เอาเปิดบ่ติดเลยบาด
ติดมันบ่ได้กดโดนปานนั้นดอก
สงสัยมันอยากได้ใหม่
สงสัยอยากมา
ใส่อยากได้ iPhone 14ใหม่
สงสัยอยากมาหาข่อยมาเคียงนี่แม่น
แม่น หึยังล่ะ <laughs> เป็นหยังเพื่อน
อิหยังอะ
โอ้ยแต่บูรณาว่าถ้าพี่ก็ได้ดอก
โอ้ยเนาะ
ส้นตีนติดข้อติเพื่อน
บ่
เขาบ่ได้
โทรศัพท์มันอยู่ว่าพี่
ให้กันฟรีๆ เขาต้องได้ซื้อ
เอาก็บ่ได้ว่าซื้อ
เคียงนี้ก็ขายประมาณ20,000เนาะ
ให้ไป25,000เลย
โอ้
มันเป็น
โห
4G นี่เป็น
คือบ่ไปซื้อเอาใหม่เนาะอีพ่อกับปานนั้น
3G เลย 5G นั่นแหละ
เฮ็ดหยังเนี่ย
ทู่ค่อยนั่นแหละ
ไปได้ดูก่อนคุมมือไหม
23พอโหลดตั้งแต่อัน9 โมงพอได้8 โมงกว่า
แสดงว่าเน็ตเจ้าซ่าเนี่ย
ซ่าเน็ตซ่า
มันไปอยู่มันบ่แม่นว่าเครื่องค้างเครื่องค้างกันตัวเลขนาทีมันสิบ่เลื่อน
แม่นมันไปอยู่
แต่ตัวเลขนาทีมันเลื่อนแสดงว่ามันไปอยู่มันบ่ค้าง แต่ส่วนมากเด้อ อันนี้ข่อย ลองใส่สูตรมาเบิ่งแล้ว ส่วนมากข่อยเฮ็ดจังซี่ข่อยปล่อยมันโหลดทิ้งไว้ข่อยกดขึ้นมาหน้านี่
เปิด
ข่อยกดออกเลยบัดนี้
บอก ของข่อยบ่ไปเลยบัด
ไปเล่นนั้นใหม่เลย
บ่ไปเลย
เอาถ้าลองเบิ่งแต่ข่อยเฮ็ดจังซี่แล้วเลย
อ้าว กี่25เนาะ
เออ
กี่25
ข่อยลองเฮ็ดมาเบิดคู่สูตรแล้ว
เอามัน
แต่
กลับมา Wi-Fi ปิด Wi-Fi ถิ่มก่อน
ว่า คันแม่นบ่กดออกจากหน้านั่นกดคันอยู่ยังในหน้าโหลดอะก็บ่ไป
บอกของข่อยต้องเปิดอันนี้รอ
แต่ต้อง กดคืนมาซะก่อน
เปิดคลิปรอ
แม่นบ่
เออ
ลองเบิ่งบ่เทื่อมันนั่น
เมื่อกี้25เนาะ
มันก็ iPhone คือกันนะเว้ย มันสิบ่
มันแล้วแต่เน็ตเจ้าเดือนจักบาท
200เอง
ของข่อย199
200อีฟนะ แต่ว่ามันใครเนี่ยมันสัญญาณมันมีเกือบทุกหม่อง น้อยที่จะมีจุด
นั่น หมุนติ้วติ้วอยู่บัดนี้
น้อยที่จะมีจุดบอด
มึงเนี่ยหมุนติ้วติ้วอยู่
อิหยังมัน YouTube อะ
เน็ตเนาะ
ออกไปของ
กดออกแล้วเล่นแนวใหม่ไปเลย
ต้องติดตาม
ลองเบิ่ง ป๊าดประมาณบ่ได้คลิปเลยประมาณ5คลิป6คลิปประมาณนี้
ขนาดบ่ได้คลิปอ่ะ
เออ เพราะว่า บ่ได้เด้อเพราะว่าช่องข่อยมันต้องได้ถ่ายหลายๆ เพราะซั้น มันสิบ่ต่อเนื่อง อันนี้เจ้าเปิดยังเนี่ย
เน็ตข่อยเนาะ
บ่ YouTube บ่เนี่ย
เออหมุนติ้วติ้ว
ใช่ที่ไหน
แต่ขั้นแขวนนั่นยังไง
นี่บูทุกคน
ของแท้ของใจเจ้าข่อยข่อยพ้อแบบเนี้ย กดออกให้เบิด
อ่อนนิดหนึ่ง
บลูทูธเปิดไว้เฮ็ดหยังบลูทูธ
โอ้ยน้ำแข็งเสร็จ
ปิดให้แหน่
อันมีสองเคียงนี่ใช้ซิมทั้งสองเคียงเลยแม่นบ่
โอ้นี่ วันทุกข้ออยู่นี่
ใช้ทั้งสองเลยแม่นบ่
แม่น ลองใส่ลองเชื่อมต่อวันทุกข้อกันมา เคยเชื่อมต่อวันทุกข้อ เปิดเน็ตไว้อยู่นี่
น่ะสิไปไส
ฮะ
สิไปไสบ่ไปไสดอก ว่าน่ะ เฮ้ย
เท่าไหร่
สูตรเนาะ
20เท่าไหร่ล่ะ
มันสิยี่จังไหนมันก็สามกว่าพุ่นแหล้วเนาะ
เฮ็ดจังไดอะ
สูตรแม่ มันก็กดออกใช่สูตร
ไวไฟได้นี่
ก็กดออกบ่มันหันก็เด้งมาบางอย่างเนี่ยบางอย่างมันขึ้นอันนี้อยู่
บ่
กดเอาไว้หน้าเนี่ยลองมองบางอย่างเท่าไหร่สามเนาะ33เนาะ
33
เจ้าเล่นเฟซเล่นหยังไปเลย
แม่นบ่
เล่นน้ำไม้ไปเลยเอาลองเบิ่ง
มันขึ้น Wi-Fi Wi-Fi ก็บ่เป็นหยังบ่
เออขึ้น กินกระซ้ำบ่เป็นหยัง น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งกัน เอ้ากุ้งหายโอ้บ่แม่นว่าอยู่พุ่นโอ้ เฮ้ยใจเนี่ย ได้มานำไผพ่อใหญ่โต้ง
แม่น
ฮะ บ่ เราให้จักบาทเดี๋ยวนี้
ฮะ
หรือให้มากินซื่อๆให้มากินซื่อ
ให้มากินวันนี้ ก็สิให้เราอยู่ละจัก
ๆไว้
40 50 60 ว่าไป
ว่าจะบูดตัวข่อยแล้วแต่เมื่อวานนี่ว่าเพิ่นขาย100เนี่ย
ผมว่าขายอยู่ผมว่านี่
แม่นบ่เฮ้ยเนาะ
แม่นอันนี้สินน้ำใจแล้วต้องสิให้
เอาให้เราคือเก่าล่ะของชื่อของขาย
อืม อืม เราจงมาถาม
เดี๋ยวขอจ่ายเอง
เดี๋ยวจงมาถามนะ
เดี๋ยว เอาไปให้เราจัก100
อืมเดี๋ยวเจ๊
ฉันว่าเพื่อนกุ้งนี่บ่ต้องห่วง ซื้อให้หาบก็ได้คันข่อยมีเงินน่ะแล้วข่อยบ่มีเงินซื่อ หั่นนะ
อืม
ก็เลยบ่ได้หาบเจ้า บ่ได้หาบง่ายดอก
นึกไม่ได้หาบไงไปข้านก็เฮ็ดไปหรอกไป
อืม บ่ได้หาบง่ายดอก
ยืนเด็ดต้องบัดนี้เนาะ
เสียงโน่นแท้
หอมผักกระแยงวะ เห็นปะ
แม่น
โอ้วะ คนใจนี่ไล่กาดอีหลีวะ
อิหยัง อะไรจ้า
บ่ธรรมดาสูตรโนนสมบูรณ์พี่น้อง เมื่อวานเป็นอีกสูตรประกอบเมื่อวานเนี่ย สูตรประกอบแต่ว่าบ่ตำ บ่ได้ตำมันนี่ตำยอกเล็กน้อยนี่ ให้มันหมุนจักหน่อย
เออ
ใส่อันอย่านั่งเพราะว่า
มันยัง
ใส่อัน โอ๊ยเนาะ ลืมซื้อทำมันนะ
มากินข้าวบัด
ใส่ผักกระแยง ใส่ผักกระแยง
มาเด้อมาเด้อจานมาเด้อมาออกมาเด้อ
ห่วย
ทานข้าวทานข้าว พร้อมแล้วจ้าพร้อมแล้ว
อาจารย์การใช้เขาไปไสวะ
มาใส่ละเด้ออาจารย์กันใช่ไหมแม่ เสียวมาไหม อาจารย์ก็เพิ่ง ใส่ละอาจารย์คนที่ใส่ละ
ตอนขึ้นไปอาบน้ำ
อะไรลูกเอาอะไร
เอ้าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ